เฮ้ยเจ้ามนุษย์
มีอะไร
ข้าคือคาโบชาอืมอืมอืม
โอเค
ทำบททดสอบของข้าให้สำเร็จถ้าแกอยากได้คาโบชา
โกโบชาคืออะไร
มันแปลว่าฟักทองในภาษาญี่ปุ่นเจ้าโง่ทำสิเจ้ามนุษย์ถ้าเจ้ากล้าไม่มีมนุษย์หน้าไหนสำเร็จ quest ของคาโบชาได้
โอเคไปแล้ว
คาโบชาจะมีแค่ปีเดียวเท่านั้นนะโว้ย
ฮะปีเดียวเหรอแปลว่ามันต้อง exclusive มากๆเลยแกรออยู่ตรงนี้เพราะฉันจะไปทำ quest สวัสดีครับผม baykilamer นะครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox map Mimic นะครับ แม่นี่มันนานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้พูดแบบนี้ และวันนี้ผมจะมาเล่น chapter ที่ชื่อว่า Halloween Trial เป็น chapter ที่กำลังมาในฮาโลวีนเลยนะต้องบอกเลยว่าอยากเล่นสุดๆไปเลย
อยากเล่นมาก
อย่าเล่นมากมาย
และวันนี้ผมก็จะไปและวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวแต่ผมมากับเพื่อนด้วยมาคนแรกชื่ออะไรครับ
ครับ ผมชื่อน็อตครับ
ต่อไปครับคนที่อยู่บนคบไฟครับมามา
ผมชื่อฟักยูครับ
ยังจะพึกมีนามว่าอะไรครับ
ๆสวัสดีครับผมชื่อจีนครับ
อ่ะจีนโอเค
อย่าลืมกด dislike ด้วย
เอาอ่ะคนสุดท้ายชื่ออะไรครับ
ผมชื่อว่า บุคคลลึกลับครับ
โอเคไปกดสร้างห้องดีกว่าพูดมากปากเหม็นไปไป
ภารกิจแรกเจ้าจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจิตเวชร้างเจ้าจะต้องตามหากุญแจทั้งหมดสามดอกเพื่อเอามาไขกล่องแล้วเอาของในกล่องนั้นไปเผาทิ้งแต่ระวังหน่อยเพราะที่นี่เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียว
โอ
โอ้
โอ้
เฮ้ยมีตัวเหี้ยอะไรอย่างนี้
้
โอ
ด้วยเหรอ
โอ้้มา
ไปเลยเพื่อนโก้
ใช่เพื่อน กูวิ่งเองกูวิ่งเอง
อุ้ย
เวลาอะไรอยู่ข้างหลังอะดูดิเอ้ยเหมือนทำไม่รู้ดิ
ฮะ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
เออ
ตกใจเลยจริงนะเนี่ย
เออ
ดูดิ
ตกใจจริงนะเนี่ย
เออมาเลยดีไปต่อ
ไม่ได้เข้าไปเลย
ไม่ไม่ข้างบนไม่เช็คหรอข้างบนข้างบนอ่ะไม่เช็คหน่อยหรอ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้ไปไปไป
เฮ้ยมันมีสองชั้นสามชั้นเลยนะเนี่ย
เออ เฮ้ย ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยมีคนวิ่งสีขาวอยู่ตรงนู้นวิ่ง
ไอ้ยา
เฮ้ย
แม่งวิ่งรอบๆเลย
อ่า
ใช่
เออเนี่ยแล้วเวิร์นคือตรงเฮ้ยดีดี
ได้เสียงปะ
โอ้โอ้
เฮ้ย
ดีดีอยู่หน้าทางเข้าเลยเฮีย
โอ้โอ้ โอ้
เห็นไหมมันมันอยู่รอบๆห้องเราเว้ย
มันคานสี่ขามันเลี้ยวซ้ายไป
มัน
ไหนวะ
อยู่รอบๆห้องเรา
หน้ามึงเลี้ยวซ้ายมึงเลี้ยวซ้ายไป
น่ะอยู่เนี้ยมันเดินไปทางเนี้ย
ไหนวะ
กูว่าเดี๋ยวมันจะเดินวนกลับมาที่เดิมเชี่ย
พวกนี้อยากเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้อะไรเหี้ย
ว้า
ไปทางนั้น
วเลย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
ซ้าย
น่
แตกหนึ่ง
ซ้าย หน้า
อู้มาพอยัง อู
ไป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 ้ไป
อู้มา
เช็ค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 อุ้ยมันให้กูนอน
ไว้เตียง นอนว้าว
มันให้มันให้
มาแล้วมาแล้วรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเหี้ยใครเนี่ย
เอาอะไร
ไอเวเลยกูกูหัวขึ้นมาตกใจหมด
อะ เฮ้ย ดูใต้เตียง
อุ้ย
มึงกดค้างดิมันจะมองใต้เตียงเฮ้ย
โอ้ หมออ้าว
มึงพามาหาพ่อมึงเหรอกูอยู่ตั้งนานไม่เห็น
ไม่เว้ยกูว่าพวกเราต้องแยกเว้ยเพราะผีมันล็อกมันล็อกคนหนึ่งคนเว้ยมันจะล็อกคนหนึ่งคนเว้ย
โอ้ แบบนั้นเลยเหรอ
จีมันตกใจจริงว่าตอนนั้นอะ
เออดิ
เฮ้ยกูเจอ
เดี๋ยวยัง
ตอนแรกกูเห็น
กุญแจเพื่อน
ไหนไหนไหน
กูเห็นขาอยู่เว้ย
ไหน ดูหน่อยโอ้กุญแจเร็วเร็วเร็วไขไขไข
กูเจอแล้ว เฮ้ยอันนี้
เออรีบยิบยิบยิบเร็วเร็วยิบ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 
แอปเปิล แอปเปิลไปเผาเร็ว
เออไปไปไป
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
อีกสองอีกสอง ไปขวาไปขวาไปขวา
ไปขวา
โอเคโอเคโอเคไปขวาไปขวา
ไปขวาโดนกูดิ
มันไปทางขวามันไปทางขวา
ไอ้เหี้ยกูโดนดิ
ตาย
เอา
ไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วกูวิ่งแล้ว
ไปซ้ายกูมา
วิ่งไปแล้ววิ่งตามมึงไปแล้วจุ่มล่อไว้นะล่อไว้กูไปเอากุญแจก่อนกูไปเอากุญแจก่อนกูไปเอากุญแจก่อน
มา เอา ไปไปด้วยไปด้วยเร็วๆไปด้วยไปด้วยได้ไปด้วยเร็ว
ไหนไหนไหนเดี๋ยวกูรอให้
กูตาย
เอ้ยจีตายแล้วเร็วๆเร็วๆกูเจอนี่เหรอ
มาข้างหลังกูเหรอ
โอ้โอ
โอ้เจยังไงเนาะคุณเจยัง
้
เอาแล้วเอาแล้ว
กล่องกล่องสามอยู่
รับอยู่เรารับอยู่มึง
เฮ้ย
ผีมาผีมาผีมา
อยู่ไหน มึงอยู่ไหนล่ะ
ผีมาโอ้ตายไอ้เหี้ยเอ้ยมึงมึงให้
ทุกคนแต่กุญแจแล้วโว้ย
เจอะไร
กุญแจสาม
มานี่มานี่มานี่ตามมาเหมือน
ฮะ เอาไปใช้ข้างบนเหรอ
ใน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเรา
ในห้อง
เราล่อผีไปด้านขวาก่อนแล้วให้พวกมันวิ่งไปด้านซ้าย
Let's go Let's go
ได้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 
เอ้ยพวกมึงอย่าเพิ่งออกนะให้ผีมาด้านขวาก่อน
เอาออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอเคผีด้าน
เอ๊ะมันมันมันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วมึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
ตรงไปตรงไปตรงไป เอาใครเปิดไปแล้วน่ะ
ไอ้ไอ้นี่เราขายไปแล้วดิมาที่เดิม
นัดแล้วนัด
เอาผิดอันผิดอันลืมลืมลืมเร็วเร็วนี้เร็วนี้ขวาเร็วขวาเร็วขวานี่
เร็วๆกลับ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  อ้าวก่อนเรียบร้อยกุญแจร่วง แง้มดู
ห้องอาบน้ำมาเอา
ไม่มีแง้มแง้มแง้มไม่มี
ไอเหมืองรีบวิ่งดิไอเหมืองรีบวิ่งมันอยู่ตรงกู
แง้มอยู่ แง้มนี่ไงเจอแล้วกุญแจทาง
มาเก็บกุญแจเร็วมาเก็บกุญแจเร็วเดี๋ยวพาไป
อยู่กลางอยู่กลาง
สะดวก เลส
อยู่กลางอยู่กลาง
เปิดกล่องเลยไอ้เหมืองไปเปิดกล่อง
กำลังไปอยู่กำลังไปจะถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโว้ยฮ่าฮ่าไขกุญแจ
แค่อันแรก
ชาบู
แค่อันแรกอย่างนานอย่างนานเลย
อือ
อู้วู้
เหลืออันสุดท้าย ว้าวอ๋อยังยังยังไปนั้นมันมันไปทางขวาแล้ว
เอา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 
ใช่เหรอ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่รู้กูวิ่งแล้วไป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 เอามานี่หมดเลย
วิ่งวิ่งวิ่งยัดยัดยัด
กูว่าต้องไปซ้ายกันหมด
มันมา
เก็บไปคนละอันเก็บไปคนละอัน
เก็บเก็บเก็บ
ไปคนละอันเหรอ
มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอา
มันมันได้อันเดียวมันได้อันเดียว
กูรอผีอยู่กูรอผีอยู่ผีเดินไปซ้ายแล้วผีเดินไปซ้ายแล้วไม่ทันแล้ว
ได้แค่เดียวเดียว ใครใครกำลังเดินนำไป
ผีเดินไปซ้ายแล้ว
เฮ้ยไปหาเรียบร้อย
เฮ้ย
กูทันกูทันอุ้ยกำลังจะเลี้ยวเข้าทางเข้าแล้ว stamina หมด
เออไปเราเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เหมืองเอาไปทีละคน
ผี
โอเคโอเค
ผีอยู่ตรงกลางผีอยู่ตรงกลางไปซ้ายได้เร็ว
กูกูมีกูมีกู
ไปไป
ไปซ้ายได้กูดูผีอยู่กูดูกูดูผีให้กูดูผีให้
ไปไปไป โอเคไปซ้ายนะเลี้ยวซ้ายเพื่อหวังผล
อ้าวกูตาย
ไอ้
บึ้ม
เวลาเราเสียสละไอ้เหมืองได้
อ้าวบอกแล้วเหรอ
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เว้ย
ภารกิจที่สองเจ้าจะได้ไปอยู่ที่โรงแรมผีสิง เจ้าต้องไปจุดเทียนตามชั้นต่างๆและห้ามให้เทียนดับตามเวลาที่กำหนดระหว่างจุดไฟก็อย่าลืมมองหน้ามองหลังด้วยล่ะ
โอ้โห
โอ
chapter สอง
้ objective ให้เราจุดเทียนทุกๆสองนาทีแค่นี้จะไปยากเร็ววะ
อะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยมา
อะไรโอ้ และเทียนที่เราต้องจุดอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้นะ ตะกี้ว่าจับกลุ่มกันแล้วเราก็ตายกันหมดเลย
กูว่าตายเฮ้ยอะไร
คืออะไรอ่ะ light up in แปด
ล่าล่า
candle จุดไฟจุดไฟเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นเห็นลูกไฟป่ะไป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 อองกนาบอมเบียนหนึ่งแล้ว
จุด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 
กูจุดแล้วกูจุดแล้วเพื่อนกูจุดแล้ว
ไอ้ทางไหนคือทางไหนเนี่ยเร็วๆขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
จุดจุดอันหนึ่งแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนอะทางขึ้นอยู่ไหนมอง
ไอ้จิมไอ้จีเร็วขึ้นมาเร็ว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 กด
ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
กดกดลิฟต์ใช้ลิฟต์ยังไง <laughs> ใช้ลิฟต์ยังไงทางขึ้นอยู่ไหนทางขึ้นอยู่ไหน
หาทางขึ้นไม่เจอ
ไม่ใช่
อ๋อทางนี้ทางนี้เร็ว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 
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอบันไดแล้ว
วิ่งกันว่อนเลย <laughs> เร็วเร็วเร็ว
<laughs> จิบลงได้กูเลย
แยกกันไปจุดแยกกันไปจุดอะไรอะ
กูจะผี
หลงหลง
อะไรนะ
เหลือสี่อันเองอีกสี่อันเอง
ทางไหนวะทางนี้ ฮู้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 จุดไฟ
อันที่หกนี้ห้องน้ำ
จุดไฟโอเคโอ้ยโอ้โอ้เออเอาใครเนี่ยเฮ้ย
เว้ย
นี่นี่ทางขึ้นไอ้จิมทางซ้าย
อ้า โอ้ยเหลือกี่อันนะ
ไม่ไม่เราแค่ไปจุดใหม่เพื่อนเราแค่ไปจุด
อันเดียวเหลืออันเดียว
ไม่ทันไม่ทัน
เหลือล่างอันหนึ่งอ่ะ
อ้อยแล้วแล้วอยู่ข้างล่างพอดีเลยจุดปิดพิธีอือ เอาเลยสามรอบไป
หมดแล้วอ้าว
ชั้นสองกูจุดหมดแล้วชั้น
ผีไล่ก็อยู่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สอง
อ้ายเปลือกวิ่งเร็ว
เอ้ยเอ้ยโอ้
ชั้นสองกูจุดหมดแล้วชั้นสองกูจุดหมดแล้วไหนชั้นหนึ่งอ่ะตามตามหน่อย
โอ้ย มีชั้นสามด้วยเหรอ มีชั้นสามด้วยเหรอ
มีชั้นสามก็เฮียแล้วเดี๋ยวกูเบิร์ดหัวให้ไม่มี
เนี่ยชั้นมึงเนี่ยชั้นสาม
เอาเลย
ชั้นมึงเนี่ยชั้นสาม
โอเคงั้นเดี๋ยวดูแลข้างล่างให้
กูดูกูรู้อยู่กูดูอยู่มึงไปดูชั้นสองไปดูชั้นสอง
โอเคดูชั้นสองให้มีหนึ่งกำลังวิ่งไปจุดเทียนครับพี่ฮ่า
เราเราเราวิ่งขึ้นไปพร้อมกันไหมอะ
เอาดิเอาดิมามามา
โอเคไป
เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายว้าทำไมผีมาเดือดชั้นสองจังเลยเนี่ย
ผีชั้นสองเร็ว
ผี
กำลังไป
เข้า
ผีมันเฝ้าอยู่ชั้นสองไม่ใช่หรอ
จุดอยู่เนี่ยเห็นแล้วอันหนึ่งเนี่ยวู้ฮู้จุดไฟ
เร็วเข้า
เอ้ยโอ้ยผีมา มาดิจะวัดความเร็วเหรอจะวัดความเร็วเหรอจะวัดความเร็วเหรอวิ่งไปดูรอดแล้ว
การหายจุดให้เกินให้เกินสองนาทีหน่อยนะ
เอา
สองนาทีไม่หรอสองนาที
ไอ้เจนอยู่กันนะ
ชั้นสองใช่วะ
กูจะจุดเทียนกูจะจุดเทียน
เฮ้ย เราเปิดประตูห้องได้เว้ยแล้วเราเข้ามาแอบอยู่ในห้องได้
เฮ้ยไม่เชื่อ
เออกูกูเห็นมันปิดกูปิดประตูได้ด้วย
โอ้ ปิดประตูอู้อุ้ยแอบได้ยิงด้วย โอ้ยไม่น่าไปยืนเปรี้ยวหน้าประตูเลย
จุดนะชั้นชั้นสามไม่มีดับชั้นสามไม่มีดับ
เฮ้ย
โอเคกำลังจุดอยู่ทำไมมันหลอกแต่ชั้นสองว่าชั้นอื่นมึงโดนบ้างวะเนี่ย
โดนดิ
ชั้นหนึ่งกูไม่โดนเลยกูวิ่งชิวเลยแบบ
ปิดประตู
ชั้นสองเรียกว่าเหมือง
เฮ้ยรอบนี้รอบสุดท้าย
เอากูละ
ชั้นแรกครบแล้วชั้นแรกครบแล้ว
จุดไฟโอ้โอเค
เอ้าผีตรงนี้โอ้โห
<laughs> ทันอีกแล้ว ก็มันติดใจมึงเหมือนนะดูทรงละ
อ่า
ไอ้กูยังไม่ทันได้เดินเลย
ห้า สี่สามสองหนึ่งปึ๊บ เย
Game over
้
ภารกิจที่สามเจ้าจะถูกส่งไปที่ฟาร์มแต่ข้าไม่ได้ให้เจ้ามาปลูกผักเจ้าต้องไปจุดตะเกียงฟักทองโดยห้ามให้มันดับภายในเวลาที่กำหนดและห้ามหยุดวิ่งเป็นอันขาด
โว้
อุ้ย
objective เอาชีวิตรอดจากคาโบชะแล้วก็จุดไฟที่ตะเกียงฟักทองหรือจะเสียชีวิตโอ้เราตายได้หกครั้งตะเกียงฟักทองเฮ้ยดูดิมึงออกมาได้ด้วยดูดูดูโอ้ยยาอยากสูงเลยมึงดูดิ
กูบอกให้ว่าเจอผีแน่นอน
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยบอมไอ้บอมกูเจอผีมาดูดูดู
ไหนอะ
ไอ้กู
ผีตัวนั้นดิ
ดี
เชี่ย
โอ้ย
พี่ชมพู่
ไอ้เหี้ยปีผี
เฮ้ยมาเถอะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ อะไรเนี่ย light up pumpkin โอเคจุดตะเกียงเออฟักทองฟักทองมาดิมาดิมามามาเฮ้ยตัวอะไรไล่กูวะ
ดูดิ ผี
ว้า ว้าเฮ้ยไททันไททันไททันว้า
โอเคกูไปขวากูไปขวา
ว้ามาตามมา
ไอ้จิ๋มไอ้จิ๋มหยิบเยอะแล้วไอ้จิ๋ม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อู้อู้ไอไอบอมช่วยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซ้ายซ้ายมาซ้าย จะวิ่งมาหากูทำไม
โอเคงั้นกูวิ่งไปตรงกลางแล้วกันโอ้ถึงสักที
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
เนี่ยตะเกียงตะเกียงเท่าบ้านเลย
ตามกูไม่หยุด
อ่าจุดเรียบร้อยตรงสุสานนี่ตรงนี้มีพระด้วยศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไม่ไม่น่าไหวอ่ะถ้าเจอขนาดเนี้ย
มีพระ กูมี กูมีพระ กูมีพระ มีพระ
พามาช่วยมึงแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูมีพระออกมา เอ้ย
สวัสดีไอ้เหมือง
ว้า
ไอ้เหี้ยกูกูโดนแดกมาเพื่อน
ว้าว เฮ้ยยังตามไปเหรอมันตั้งตามไม่เลิกเลย
เจ็ดจะหมดแล้วสิบเจ็ดจะหมดแล้วใครก็ได้ standby หน่อย
เอ้ยกูโดนดูดเลือดอ๋อ
กำลังวิ่งไปที่สิบเจ็ด
เฮ้ยเปิดดีอันนู้นน่ะ
กำลังวิ่งไปอยู่นี่อ่ะกำลังวิ่งไปอยู่ถึงแล้วถึงแล้ว
จะหมดสองอันแล้ว
จุดจุด
จุดไฟไอ้ท่านมันตามกูไม่เลิกเลยอ่ะทำไงด
โอีเคโอเคมึงก็วิ่งต่อไปไม่มีอะไรเยอะวิ่งต่อไป
วิ่งดิวะ
แล้วเขามีไฟมาจุดไฟนี่เหรอ
เร็วกำลังจุดไฟอยู่ กว่าจะสสาแกโยสสาจุดแล้วเฮ้ย ไป
วิ่งต่อไปเมืองวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
ตามกูสองเฮียวิ่งมันวิ่งตามกูสามตัว จ้า
โอ้กูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอมไอ้สัส
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยว่ามันแยกขวากูสองตัวทำไมตรงนี้มันเยอะ
ไอ้บอมมัน แต่รู้สึกเหมือนเมื่อเมื่อเมื่อมันไม่ได้ไล่มึงนะโอเคกูเจอไอ้เหมืองข้างหน้าด้วยโอเค
เอา เอาไปเยอะ
วิ่งต่อไปเหมืองวิ่งต่อไปอย่าหยุด
ว้า หลบอยู่ในถ้ำ
มีทำด้วยกูหลบไปทำด้วย
มันตัวสูงเข้ามาไม่ได้ ดูดิเห็นป่ะ
เฮ้ยใครก็ได้
โอเคอัจฉริยะ
โอ
ใครก็ได้วิ่งวนมาสาม
้
อัจฉริยะวะ
สามสิบสาม
ดูดิ โอ้มันจะตามไปอีกเหรอ
โอเคมันเลยเลยผ่านกูไปแล้ว
โอ้ มาหากูเนี่ย
อ้าว
กดแล้วกดแล้วกดแล้วกดอยู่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 
โอ้ ไอ้เยาวมาซาแบน
เสร็จเสร็จเสร็จ
นี่นี่นี่
อ้าวเฮียโดนแดก
ชิบหายแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เฮ้ยเนี่ยจุดแล้วเหรอ
ข้าคือคาโบชา เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะผ่าน quest ของคาโบชา ก็เอาเถอะ ข้าโคโบชา เป็นคนรักษาคำพูด โคโบชาจะเป็นของเจ้าแล้ว
โอ้ได้หัวมาแล้วหัวฟักทองวู้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะแต่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือ คุณจะทำอะไรในวันฮาโลวีนนะโอเคและสำหรับวันนี้เกม
เอ
Roblox map Mimic ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บาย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 